สวัสดีครับ มีใครเคยส่งโมเดลไปยังโปรแกรม Rendering ด้วยวิธีไหนกันบ้างครับ วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการใช้ Add-on Light Sync ของ D5 Render ใครที่ใช้ Archicad อยู่และก็ใช้โปรแกรม D5 ไม่ควรพลาดวิดีโอนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเราไปที่เว็บไซต์ของ D5 Render ครับ เราจะเห็นคำว่า Workflow แล้วก็จะมีโปรแกรม Modeling เนี่ยให้เราเลือก เราสามารถเลือกซอฟต์แวร์ที่เราสามารถใช้งานอยู่ได้เลยนะครับ ตัวอย่างผมเลือกเป็นตัวโปรแกรม Archicad ซึ่งเขาก็จะมีตัว D5 Light Sync for Archicad มาให้ดาวน์โหลด เราสามารถดาวน์โหลดและก็ทำการติดตั้งลงไปได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้เป็น Add-on ขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถส่งโมเดลจาก Archicad ของเราครับไปที่โปรแกรม D5 โดยตรงได้เลย และที่สำคัญอัปเดตแบบ Real Time ไม่ต้องเสียเวลาในการ Preview ดูโมเดล แล้วก็ดูภาพ Rendering ถ้าในหน้าต่างเมนูของ Archicad นะครับ ก็จะขึ้นอยู่ที่แถบเมนูด้านบน จะมีคำว่า D5 Render มี Start D5 Render ครับ มีตัว Export นะครับ แล้วก็มี Setting นะครับต่างๆ ตรงนี้เราสามารถกด Synchronize นะครับ อัปเดต หรือส่งไปที่โปรแกรม D5 ได้เลย ในหน้าตัวโปรแกรม D5 ผมกด Create นะครับ โมเดลก็จะเข้ามาสู่โปรแกรม D5 ให้เราสามารถตั้งค่า Material ตั้งค่า Lighting ตั้งค่าในส่วนของ Environment ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ถ้าเรามีซีนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีเทมเพลตอยู่แล้ว เราก็สามารถเลือกใช้ได้อย่างรวดเร็ว คราวนี้วิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการอัปเดตและแก้ไขโมเดลจากโปรแกรมต้นทางหรือจากโปรแกรม Archicad กัน ถ้าเราต้องการแก้ไขหรืออัปเดตครับ สมมุติว่าผมต้องการเปลี่ยนเป็นระเบียงแบบกระจกแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นไม้ระแนงนะครับ ผมสามารถใช้คำสั่งตัว Design Option เพื่อที่จะเปลี่ยนรูปแบบในการดีไซน์ได้นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการ Active ครั้งหนึ่งครับ วิธีการ Active ของผมคือ ผมอาจจะคลิกเลือกลบตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็กด Ctrl Z ย้อนกลับครับ เสร็จแล้วก็กด ESC ออกจากคำสั่งได้เลย เมื่อเรากลับไปที่ D5 ครับ เราก็จะเห็นครับว่าตัวโมเดลก็จะมีการอัปเดตแบบเรียลไทม์ให้เลยทันที ลองเปลี่ยนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เลือกเป็น Design Option ที่เราทำการเซฟเก็บเอาไว้ครับ จากนั้นทำการ Active ครับ แต่ถ้าเราไม่ Active เกิดอะไรขึ้น ตัว D5 จะไม่ทำการ Action กับตัวโมเดลที่เราทำการแก้ไขไป เราลองลบทิ้ง แล้วก็กด Ctrl Z ครับ เสร็จแล้วกด ESC ออกจากคำสั่งกลับไปที่โปรแกรม D5 Render เราก็จะสังเกตเห็นแล้วว่า D5 ก็ทำการอัปเดตข้อมูลตามโมเดล 3D ล่าสุดที่เราทำเอาไว้นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการอัปเดตแก้ไขโมเดลนะครับ หากใครต้องการสร้างโมเดลหรือแก้ไขข้อมูลเพิ่มนะครับ แก้ไขที่ต้นทางได้เลยนะครับ สมมติว่าต้องการ ตั้งค่าเปลี่ยนสีเสาต้นนี้นะครับ เป็นสีเดียวกับของตัวผนังแล้วกันนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วในตัวโปรแกรม D5 ครับ เขาก็จะทำการอัปเดตให้เลยทันที สีก็จะทำการถูกเปลี่ยนให้ หรือเราจะทำการสร้างโมเดล ผมลองสร้าง Mock up ขึ้นมาหน่อยชิ้นหนึ่งแบบนี้ครับ เวลาเรากลับไปทูที่โปรแกรม D5 ครับ เราก็จะเห็นว่ามีโมเดลถูกสร้างขึ้นมาแบบนี้ หากเราทำการเปลี่ยนสีโมเดลก็ทำการเลือกเปลี่ยน นะครับ และเราก็ทำการ อัปเดตที่โปรแกรม D5 หรือถ้าเรามี Asset Material นะครับ ผมลองใส่คอนกรีตลงไปครับ ในตัวโปรแกรม Archicad เขาจะไม่ได้ทำการเปลี่ยนสีตาม แต่ถ้าเราเมื่อเรามีการแก้ไขครับ ปกติแล้วนะครับ เมื่อเราแก้ไข สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็จะไปแก้ไขให้ใหม่ใน D5 ใช่ไหมครับ จากที่เราเปลี่ยนสีไปแล้ว ทีนี้เรามาดูใน D5 ครับ ตัวโมเดลนะครับทำการถูกแก้ไขรายละเอียดไปแล้วครับ แต่ว่าเฉดสีก็ยังเป็นเฉดสีเดิมที่เราตั้งค่าใน D5 นะครับ ถ้าเราต้องการลบบางส่วนออกนะครับ เราก็แค่เลือกไปที่โปรแกรมต้นทางนะครับ อย่างเช่น Archicad เนาะ แล้วในตัว D5 ก็จะทำการถูกลบให้เลยทันทีนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นวิธีการ Live Sync แบบง่ายๆนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดู วิดีโอถัดไปจะเป็นวิธีการแนะนำอะไรนะครับ เดี๋ยวลองติดตามกันดูสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนครับ